เวฟร้อยสิบไอสตาร์ทติดแต่เร่งไม่ได้ทำไงไปดูกัน นี่ครับ พี่น้อง เอฟ ซี เร่งแล้วมันเป็นแบบนี้ครับ อ่าเดี๋ยวเราน่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่าครับ ก็สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับ เวฟร้อยสิบไอคันนี้นะครับมีอาการสตาร์ทติดแต่เร่งไม่ได้เร่งไม่ขึ้นนะครับ เราก็จะมาทำการตรวจเช็คกันนะครับใน อี พี นี้ นะ แล้วก็ก่อน ทำอย่างอื่นเราก็จะถ่ายน้ำมันเครื่องก่อนนะครับตรวจเช็คภายนอกก่อนนะครับดูน้ำมันเครื่อง ว่าน้ำมันเครื่อง มีไหมนะครับ
วันนี้แดดออกดีไฟถ้าจะแจ้งยันเช้า
อ่ามีอยู่ครับพอมีอยู่บ้างแต่สภาพก็ ดำเหลือเกินครับ ดำเมี่ยม ปริมาณน้ำมันที่อยู่ในเครื่องก็ มีพอประมาณนะครับมามาถอดหัวเทียนดูกันครับ หัวเทียนโอ้โหหัวเทียนแต่งซะด้วยครับสามเขี้ยว <coughs> แต่ดำไปหน่อยนะครับเดี๋ยวเราจะต้องไปดูปลายท่อกันอีกทีอันนี้เป็นหัวเทียนใหม่ที่ช่างใหญ่เตรียมไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาใส่หัวเทียนกันครับ ก็ขันเข้าไปตามเกลียวนะครับขันเข้าไปทางขวาหรือตามเข็มนาฬิกานะครับ ใช้บล็อกช่วยหมุนเข้าไปให้สุดเกลียวนะครับ ถ้าขันฝืนหรือขันตึงเพื่อนๆอย่าไปฝืนนะครับอาจจะปีนเกลียวนะฮะให้ถอดมาดูอีกอีกครั้งหนึ่งให้แน่ใจ เมื่อได้แล้วเราก็ขันพอตึงมือนะครับ เพราะเกลียวด้านในนั้นเป็นปีเนียมนะครับเราไปอัดแรงเดี๋ยวมันจะรูด เดี๋ยวเกลียวพังนะครับงานเข้ากันเลย ใส่ปลั๊กให้เรียบร้อยนี่ นี่ฮะที่บอกว่าต้องมาเช็คปลายท่อ ต้วยออกมาดูสักหน่อยหนึ่งครับ โอ้ เขม่าเริ่มเปียกๆชื้นๆแล้วครับ อาการแบบนี้ก็อาจจะมีการแอบกินน้ำมันเครื่อง บางๆกันแล้วนะครับ เดี๋ยวจะต้องบอกเจ้าของให้คอยสังเกตดูนะครับ อ่าในเมื่อน้ำมันหยดหมดแล้วเราก็ ปิดรูถ่ายน้ำมันเครื่องเข้าไปนะครับ ใช้ลูกบล็อกขัน เป็นลูกบล็อกเบอร์สิบเจ็ดนะครับขันเอาพอตึงๆมือนะครับอย่าไปโหนจนเต็มแรงนะครับ เกลียวเป็นปีเนียมเหมือนกันถ้าลูดขึ้นมาก็งานเข้าอีกเหมือนกันละครับ เช็ดทำความสะอาดนิดนึงให้เรียบร้อย แล้วก็สิ่งที่จะลืมไม่ได้เลยนั่นก็คือห้ามลืมเติมน้ำมันเครื่องนะครับน้องๆ น้ำมันเครื่องรุ่นนี้สเปคนี้ก็จะใช้อยู่ที่ ศูนย์จุดแปด ลิตรนะครับ เทหมดขวดกันได้เลย
เก็บอันนี้ให้หน่อยก็ไม่ได้
แหมเอาจนหยดสุดท้ายนะครับ วิธีการวัดเช็คระดับน้ำมันเครื่องจุ่มลงไปตรงๆอย่าเพิ่งหมุนเกลียวนะครับ ไม่ต้องหมุนเกลียว ตั้งรถให้ตรง อ่าออกมาเช็คดูกันนิดนึง ระดับน้ำมันจะอยู่ที่กันตรงปลายนี้นะครับ มันจะมี ขีดพักให้เราเห็นอยู่นะครับ ให้เพื่อนๆหรือ เอฟ ซี สังเกตดูนะครับจุ่มไประดับน้ำมันจะต้องพอดีกันมันพอดี นะครับในเมื่อดูแล้วก็ขันเกลียวเบาๆนะครับ ถ้าขันฝืดหรือขันตึงให้ อย่าไปฝืนนะครับเดี๋ยวเกลียวจะปีนกันรูดนะครับ อ่าขั้นตอนต่อไป ผมจะทำการถอด หม้อกรองออก เอาเร่งมือหน่อยครับช่างเร่งมือหน่อย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่างใหญ่หัวใจเกษตรกันด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจมานั่งทำคลิปมาดูกันนะครับ จะได้มีกำลังใจมาแบ่งปันประสบการณ์ มาแบ่งปันเทคนิคแนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อนๆดูกันไปเพลินๆ อ่านี่คือเรือนลิ้นเร่งนะครับเราจะมาทำการถอด สายคันเร่งออกก่อนนะครับ อาการนี้ก็เดี๋ยวจะลองล้างเรือนลิ้นเร่งกันดูนะครับว่า มันจะหายสะดุดไหมนะครับเรือนลิ้นเร่งเป็นยังไงใช้ลูกบล็อกเบอร์แปดที่ดัดแปลงไว้นะครับ ขันน็อตแป้นลิ้นเร่งออกให้เรียบร้อยนะครับ น็อตตัวนี้ค่อนข้างแน่นนะครับเพื่อนๆต้องใช้บล็อกดีๆนะครับ ถ้าหัวรูดขึ้นมาก็จะเอาออกยากนิดนึงนะครับ นี่ เริ่มจะขยับได้แล้ว เดี๋ยวก็ออกครับ ก็อย่าลืมถอดปลั๊กไฟออกด้วยนะครับ ถอดปลั๊กเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับ คันนี้บอกได้เลยว่าถอดยากมากเลยนะครับ ทั้งขี้ฝุ่นทั้งขี้เขม่า ครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ ก็มาบอกเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าเดี๋ยวติดตามมานะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปล้างเรือเร่งด้วยกันนะครับ ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ